สวัสดีจ้า วันนี้ก็พบกับนานาสาระ by สะเร็นนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูการทำขนมแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าแม่อิ๋วน่ะมีกล้วยหอม แล้วก็กินไม่ทันนะคะ กินไม่ทันก็เลยปอกใส่ตลับไว้ ปอกเปลือกใส่ตลับไว้ มีทั้งหมด2กระปุกนะคะ กระปุกหนึ่งนี้แม่อิ๋วเอามา บีบนะคะ บีบให้มันละเอียดแล้วก็ จะเอาไปกวนกับไฟอ่อนๆนะคะ ผสมกันกับอันนี้เป็นแป้งมันด้วยค่ะ ใส่แป้งมันไปนิดนึงนะคะ จะได้ให้มันแบบอยู่ตัวนะคะ ไม่เหลวจนเกินไป แม่อิ๋ว ทำไปแล้วนะคะหนึ่งกระปุกค่ะ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาทำด้วยกันค่ะ ค่ะ ก็ เอา กล้วยมานะคะ เดี๋ยวจะใส่ทั้งหมดเลย เละมากเลยนะคะเนี่ย จ้ะแล้วก็บีบเลยนะคะ ล้างมือแล้วนะ ล้างมือให้สะอาดค่ะ ตักช้อนออกก่อน เอาช้อนก็ไม่สะดวกค่ะ เสียดายกล้วยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง ทานไม่ทันเนาะ ช่วงนี้กล้วยราคาค่อนข้างแพงนะคะ ถ้ามีวิธีไหนที่เราพอจะเก็บไว้ ทานได้นานๆก็ เอามาทำค่ะ แม่อิ๋วเคยทำคลิปไปรอบนึงแล้วค่ะ ก็อร่อยนะคะ ลองทำดูดีกว่าทิ้งกล้วย จ้ะ ก็ไม่ต้องละเอียดมาก เดี๋ยวใส่แป้งมันลงไป ใส่เยอะหน่อยละค่ะ ใส่อีกนิดนึงเนาะ ใส่ให้หมดเลยจ้ะ ให้มันเข้ากัน ทำง่ายๆค่ะ ดีกว่าทิ้งไป ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปกวนไฟอ่อนๆด้วยกันค่ะ นำกล้วยที่เราบดได้นะคะ เอามาตั้งกระทะนะคะ ตั้งกระทะไฟอ่อนๆค่ะ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆ อันนี้แม่อิ๋วไม่ได้ทำให้มันละเอียดมากนะคะ กวนไปเรื่อยๆเลย จะใช้เวลาหน่อยค่ะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้แม่อิ๋วกวนได้ประมาณสัก 20 นาทีแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เยิ้มๆหน่อยนะคะ อิ๋วว่าจะเอาไปใส่ อบดูสักหน่อยนะคะ จะคล้ายเพราะว่ากลิ่นเนี่ยเหมือนกับเค้กกล้วยหอมเลยนะคะ เหมือนเค้กกล้วยหอมเลย เดี๋ยวลองเอาอบดูสักนิดหนึ่งดูซิว่าจะออกมารูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน อันนี้แม่อิ๋วว่าจะเอาแล้วนะคะเนี่ย อีกสักพักหนึ่งก็จะเอาละ เดี๋ยวไป อบดูด้วยกันอีกค่ะ ตอนแรกแม่อิ๋วว่าจะใส่ถ้วยเล็กๆแล้วก็อบนะคะ ก็เปลี่ยนใจใส่ถาดดีกว่านะคะ เอา ตัดหาใบกล้วยมาแล้วก็มารอง แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยกวนของแม่อิ๋ว ก็เอาไปตากแดดซะหน่อยให้มันแห้งหน่อยก็จะอร่อยมากเหมือนกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาทำ กล้วยกวนนะคะ จากกล้วยที่เรา จะทิ้งแล้วหรือว่าเสียนะคะ เราเสียดายเราก็เอามาทำแบบนี้เราได้ทานอีกนะคะ ค่ะแล้วพบกับแม่อิ๋วใหม่คลิปต่อไปค่ะ บายค่ะ